เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะคะ ก็วันนี้ จากที่ทุกคนโอ้ยลงลงลง <laughs> จากที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะ เป็นวันอัพ patch ของท่านโชกุนไรเดนนะคะ ก็ตู้กาชาอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่บนหัวของท่านโชกุนไรเดนด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกาชากันนะคะ คาดหวังอีกแล้ว ทุกครั้งที่คาดหวังก็จะหลุด rate ขอให้ไม่หลุด rate เถอะนะพร้อมไหม
風の赴く
จัดไปฮะ ตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะอยู่ที่เก้าหน้านะ ประมาณห้าสิบสี่ลูก อ่ะห้าสิบสี่ลูกเป๊ะเลย คิดว่าน่าจะได้นะ มาหกสิบสี่ยังไม่มาค่ะ โกโจก็โอเคนะ ตัวละครไม่มา ไม่มาค่ะ เจ็ดสิบสี่ต้องมาแล้วเปล่า ทองไหม ยังไม่ทองเจ็ดสิบสี่แล้วนะคืออะไรครับเนี่ย อู้มาแล้ว คุโจซาระนะคะ มาแล้วเจ็ดสิบสี่ลูกยังไม่มานะคะทีละลูกไหมเจ็ดสิบห้ายังไม่มาเจ็ดสิบหกยังไม่มาเจ็ดสิบเจ็ดมาแล้ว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 เย้เลขสวยเจ็ดสิบเจ็ดเรียบร้อยท่านโชกุนไรเดนขอบคุณค่ะเหลืออุ๊ยตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเหลือหอกเดี๋ยวเราจะไปเปิดหอกต่อโอเคค่ะก็จบกับการหรือจะหมุนหอกต่อเลยดีเอาต่อเลยดีไหมจัดไปเลยเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฉยเลยอะไรเนี่ยออกไหมเฮ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวจะ ไม่เอา มันน้ำตาจะไหลไอ้บ้าเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยวันนี้ อยู่มาทำไมเนี่ย ทำไรอ่ะแรงโจมตีให้ดีลุกไหลอย่างนี้เหรอ อ่ะ มาเปิดต่อตอนนี้เรามีประวัติอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลูกนะคะ ก็แลกมาไว้ก่อน สามสิบ ลูกเบาๆ เราจะเอาหอก สำหรับ ท่านโชกุนไรเดนนะคะ ไป ลุย สามสิบห้า ยังไม่ทองค่ะ ไปเรื่อยๆ สามสิบห้าแล้วเรียบร้อย ยังไม่มีอะไรโผล่มา สี่สิบห้าค่ะ ก็ยังไม่มีอะไรโผล่มา <laughs> ข้ามเลยละกัน อันนี้แหละ ยังไม่มีอะไรโผล่มา ห้าสิบห้าจัดไปค่ะ ทองไหม ยังไม่ทอง บ้าบอที่สุด อ่ะแลกต่อแลกต่อแลกต่อ อุ๊ย ขอโทษ เท่าไหร่ละ ห้าสิบห้าปะ หกสิบห้าจัดไปค่ะ ทองไหม ทองแล้ว หอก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 ขอร้อง ขอร้อง สอง ยังไม่มา สาม ยังไม่มา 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 หอกได้ไหมล่ะลูก เออ ตกใจหมดเลย เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตื่นเต้น หนึ่ง สอง สาม ยังไม่มา หนึ่ง สอง สาม What the fuck เชียอะไรเนี่ย โอ้โห พีคมากแม่ Skyward Blade อันที่สอง กูจะบ้า อีพี รอบนี้มันการันตีแล้วค่ะ <laughs> มันต้องมาแล้ว โอเคนะ เออ กูจะบ้าตาย มันเปลืองเข้าใจไหมเนี่ย ไม่ตายสิ กระโดดไหม เออเปลี่ยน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 โชกุนเปลี่ยนโชกุน ขอโทษขอโทษขอโทษ ลืมเอาโชกุนมาแบบ รับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
私についてきて。
ก็เลยแบบ ไม่ได้หอกเนาะ โอเค อ่ะ จัด น้ำหนึ่งใหม่อะค่ะหนึ่ง สอง สามอุ้ยกดผิด เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ไป น้ำหนึ่งใหม่ สิบ ไม่ทองอ่ะ ยี่สิบ ก็ยังไม่มา สามสิบ สามสิบสองสามสิบแล้วอะ สามเอ็ด สามสอง สามสาม ก็ยังไม่มา สามสี่ ยังไม่มา สามสิบห้า ยังไม่มา สามสิบหก สามสิบเจ็ด ยังไม่มา สามสิบแปด สามสิบเก้า ก็ยังไม่มา สี่สิบแล้วนะ ก็ยังไม่ท้อง สายุมาไงลูก เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ กดไปสักพันหก สี่สิบแล้วนะคะ ห้าสิบจัดไป ท้องยัง ยังไม่ท้องเลยอะ อะไรเนี่ย แล้วนะ หกสิบ ขี้งกอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย หมดตูด อันนี้เจ็ดสิบ เออ มันต้องมาได้แล้ว หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า กว่าจะได้ เธอไม่ตื่นเต้นเพราะมันเป็นรอบการันตีโอเคปะ <laughs> เออมันได้อย่างงี้สิ บ้าบอจริงเชียว สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย